สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็พามาดู สวิงอาร์ม ที่ลูกค้าส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับ มีสวิงอาร์มกับล้อนะครับ เป็น พี ซี เอ็กซ์ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ pcx หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะ ที่เขาส่ง อาร์มส่งปั๊ม ส่งจานมานะครับ แล้วก็ส่งล้อมา ส่งบูชล้อมานะครับเนี่ยนะ ก็มาครบชุดนะครับ ทีนี้เนี่ย ก็ทำการติดตั้งดิสเบรคหลังให้นะ แล้วก็ลูกค้าก็สามารถเอาไปประกอบเองได้ แบบนี้นะ เนี่ย สีผมก็เก็บให้เหมือนเดิมนะ เพราะตอนแรกสีเทาของพี่เขาพ่นมาสีนี้แหละ ผมก็เก็บงานให้ใกล้เคียงของเดิมนะครับ แต่ถ้าไม่สวยไงพี่ก็ไปเก็บเองแล้วกันนะ ถ่ายให้ดูนะครับ แล้วก็เบรกนี่ตรงแน่นอนนะ รับประกัน ตรงแน่นอนนะ เนี่ยผมผมกำอยู่นะ นิ่งแน่นอนนะครับ นะ เนี่ย นี่นะ ถ้าใครสนใจงานแบบใดก็ทักถามมาได้นะครับ แต่ว่าถ้าตัวใดที่ผม ยังไม่เคยทำผมก็จะบอกว่ายังไม่เคยทำนะ แต่ตัวนี้พวกนี้ผมทำงาน พวกนี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับผม เนี่ย แล้วก็พื้นที่สำหรับตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ย pcx หนึ่งร้อยยี่สิบห้า pcx หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวเก่าๆเนี่ย มันจะแคบช่วงนี้นะครับ มันจะติด มันแทบจะติดอะนะ มันต้องใช้เทคนิคมากมายเพื่อที่จะให้ จานกับปั๊มมันอยู่ตรงนี้ได้นะครับผม นะ นะ หลบน็อตหลบอะไรก็ต้องหลบให้หมดนะครับนี่นะ นี่ก็ถ่ายให้ดูสั้นๆประมาณนี้ นะครับ ใครสนใจ ที่จะติดตั้งดิสเบรกที่อยู่ต่างจังหวัด ถ้ามาเองไม่ได้ก็ ส่งมาได้นะครับ ส่งมาทำได้นะ ส่งมาทำได้แล้วก็ผมก็จะส่งกลับให้แบบนี้ ทำเสร็จส่งกลับเหมือนเดิมนะครับผม นี่ตัวนี้เป็นปั๊มแท้ ปั๊มแท้ ปั๊มแต่งนิชินนะครับ ข้างนี้ โอเค ประมาณนี้ก็ ถ่ายรีวิวให้ลูกค้าดูด้วยนะครับ คือลูกค้าจะอยากเห็นว่า เอ่อ เสร็จหรือยังหรือยังไงแบบนี้นะครับผม เดี๋ยววันจันทร์ประมาณวันจันทร์ผมส่งนะครับผม ส่งกลับนะครับ